คนเกิดวันเสาร์มีมังกรฟ้าเป็นผู้ให้พลังความอดทนและจิตใจที่หนักแน่น คนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่อาจไม่ใช่คนพูดเยอะ แต่อยู่ที่ไหนก็มักจะเป็นเสาหลักที่คนไว้ใจได้เสมอ มีตำนานความเชื่อกันว่ามังกรฟ้าเป็นหนึ่งในสัตว์ผู้พิทักษ์ประจำวันเสาร์ ไม่ใช่มังกรที่คำราม แต่คือมังกรที่นิ่งสงบและสูงส่ง ผู้แบกฟ้าดินไว้ในใจโดยไม่บ่นอะไรให้ใครได้ยิน พลังของมังกรฟ้าคือความอดทนและความมั่นคงในชีวิตจิตใจ คนที่เกิดวันนี้อาจดูเป็นคนที่นิ่งๆแข็งๆ แต่จริงๆแล้วอ่อนโยนกับคนที่ไว้ใจ เก็บความเจ็บไว้เงียบๆ แก้ปัญหาเพียงลำพัง และเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว ถ้าในช่วงนี้คุณเหนื่อย อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ แค่แบกรับสิ่งต่างๆ มากกว่าที่ใครมองเห็น และจิตใจที่หนักแน่นของคุณก็คือของขวัญที่โลกนี้ต้องการถ้าจะพกเครื่องรางเสริมพลังให้เลือกรูปมังกร หินออบซิเดียน หรือของโทนสีม่วงเข้ม เพื่อเตือนใจว่าพลังที่เงียบที่สุดมักลึกที่สุดเสมอ ติดตามความเชื่อที่น่าสนใจไปพร้อมกับเติมเต็มพลังบวกได้ทุกวันที่ช่องสาระเด็กมูนะครับ